ส่งเสียงมาเลย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเลยครับ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนพี่เต้นอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ม่วนคักม่วนแน่โอ้โหสุดยอดจริง
เพราะมากแล้วก็โอ้โหพอมาอยู่ใกล้ๆงานดีนะ ถึงว่าแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเอางี้ให้แนะนำเรียงคนเลยดีไหมคะ
ๆ
คุณเต้นไม่ต้องนะคะ
ไม่เป็นไรฮะส่งต่อนะ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาเสียงวิหคค่ะ
เด็กน้อย
สวัส
พูดเลยเหรอ
พูดได้เลยลูก
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
โอ้ยน้องอ๊ะอาย
สุดหล่อ
สวัสดีครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ
สวัสดีครับผมดลธนาดลนะครับหมอลำเสียงวิหคครับ
โอ้ยหน้าใสมาก
สวัสดีค่ะชมพู่เสียงวิหคค่ะอ๋ออยาก
เมื่อกี้คือเพลงบอกเข้าข่ายว่าหลายใจคือไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นคนหลายใจอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้บอกใครคุณนก
อันนี้
อ๋อก็มีไวเลส
อันนี้ก็บอกแฟนๆทุกคนครับว่าไม่เข้าข่ายว่าหลายใจ
หมายถึงตัวเอง
ใช่ครับ
หลายใจบอกครับ
แต่รักทุกคน
รักทุกคนเนาะรักแม่ยกทุกคนเป็นบอกว่าปีนี้นี่ลงทุนแสงสีเสียงเพิ่มเติมเยอะมากเลย
เยอะมากครับ
ยังไงคะ
แสงสีเสียงแล้วก็ชุดเสื้อผ้าการแสดงปรับปรุงทุกอย่างทุกรูปแบบนะครับในของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเวทีฉากต่างๆนะครับก็ลงทุนเยอะกว่าทุกปีครับพี่ครับแดนเซอร์ก็เพิ่มจำนวนเข้ามามากกว่าทุกปี
เอายังไม่คิดค่าน้ำมันเวลาไปโชว์นะเอาแค่เฉพาะค่าเวทีที่ปรับปรุงใหม่สักกี่หลัก
เวทีเหรอครับเฉพาะเวที
แสงเสียง
อ๋อเวทีแสงสีเสียงก็ประมาณเกือบ10
โอ้โห
10 ล้าน
10 ล้านเลย
เขามีรถแห่มี theater ที่ทำพัฒนาขึ้นมาอีกอะพี่
ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่มากๆเลย
อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นที่ทราบกันอย่างหน้าฝนก็จะเป็นช่วงซักชุดพักวงของเราได้พักมั้งไหมฮะ
ก็พักไปแล้วครับก็เพิ่งเปิดฤดูกาลได้วันนี้เป็นวันที่ 5ก็มา on tour กทมพอดีเลยครับ
ที่ขึ้นทางด่วนไปอ่ะตรงทางด่วนที่อยู่ซ้ายมือแถวมอชิด
ใช่
อันนั้นก็ของเราคือเวทีนะคุณผู้ชมถ้าขึ้นทางด่วนจะไปลงแจ้งวัฒนะนะช่วงจากเขาเรียกอะไรอ่ะจากฝั่งสีลมเข้าไปจะไปฝั่งนนทบุรีจะมีเวทีหนึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้ยอยู่บนทางด่วนเสียงแบบตึ๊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 บเบสแบบ
เร้าใจเนาะ
อยากจะจอดรถบนทางด่วนลงไปเต้นเลย
โอ้ไม่ได้สินะ
ไม้เขาบอกว่าทีมงานคณะเสียงวิหคเนี่ยทีมงานเนี่ยมีเป็นกว่าหมื่นชีวิตคุณเวลาเดินทางไปไหนทีเนี่ยรถกี่คันคุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ทีมงาน 230 ชีวิต
ค่ะคุณไปเอามาจากไหน10,000เนี่ย
200ก็เยอะแล้วคุณ
บวกให้เขาซะเยอะ
ดิฉันมีอยู่7คน
อ๋อโอเครถบัสกี่คันคุณ
รถบัส5คันครับ
5คันก็เดินทางนี่คิวถึงปีหน้ายังคะ
ถึงแล้วครับ
ว้าวเห็นบอกว่าหลังๆมีกระแสน้องอ๊ะอายมาแจมด้วยบอกว่ามีความเก่งมากๆเลยไหนทำอะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
เขาบอกพูดเพลงไหนร้องอะไรร้องได้หมด
ค่ะ
ถนัดอะไรมากที่สุดลูกชอบอะไรมากที่สุดในการโชว์
ร้องเพลงสิคะคุณ
อีหลามักอีหยังลูก
การร้องเพลงค่ะ
การร้องเพลง
เอาสดๆเอาสักท่อนหนึ่งให้โชว์หน่อยกำลังลุงป้าได้ฟังหน่อย
แล้ว อีหลาโชว์ผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนู
เป็นล่าม
หลานยางามบอ
ได้บ่อีลา
อันนิดนึงลูก
ได้จ้า
เชิญจ้ะ
หลานยางามบอ ชุดพอเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น
เฮ้ยน่ารัก
เวลาพูดคุณเสียงเบาจุ๊กจุ๊กจุ๊กจิ๊กเวลาร้องเนี่ยโอ้โหมาแบบว่ากังวาน
power แรงมากอีกหนึ่งคนที่มีพลังสูงมากคือนี่ คุณน้องคนสวยเมื่อก่อนแบบเป็นสาวหล่อทำไมโตมากลายเป็นนางเอกหน้าหวานไปแล้วล่ะลูก เอาพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์
ค่ะ ก็บนเวทีค่ะเป็นแสดงเป็นนางเอกค่ะ ก็ต้องสวยหวาน ลงเวทีมาก็เป็นหล่อเหมือนเดิมค่ะพี่
เป็นคนห้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นกสอนอะไรเราในการทำงานบ้าง
ที่จริงจริตการขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแสดงก็จะเป็นพี่นกสอนโดยตรงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจริตการยืนค่ะ ยืนหลังตรง การเดิน การแสดงกับพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่นกจะเป็นคนสอนเลยค่ะ
ก็ต้องถามตรงไปตรงมาคือลงเวทีเราก็ยังห้าวเหมือนเดิม เคยมีสาวๆมาจีบบ่อยไหม
ตอนนี้น่าจะเป็นหนุ่มมาจีบมากกว่า
หวานขึ้นบนเวทีถูกป่ะ
หวานขึ้น
หวานจริงอะคุณ
ใช่
อีกคนนึงนี่หนุ่มโดนยืนข้างชมพู่นี่ เป็นยังไงบ้างจากหนุ่มโรงงานลงคลิปร้องปกติ แล้วบอสนุกไปเห็นแล้วชวนมา โอ้ยโดนมือ
คุณเก็บอาการนิดนึง
ก็เป็นแฟนคลับเขา
แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากตอนที่บอสไปรับถึงที่บ้านนะครับ เพราะว่าลงคลิปตอนนั้นก็ลงคลิปไม่ได้คิดอะไรก็ลงคลิปเล่นๆไป
คลิปอันนั้นทำอะไรร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงครับร้องเพลงในห้อง
นี่คุณสังเกตไหมเสียงเบาๆแบบนี้ลองให้เขาร้องสิ
ร้องให้ฟังหน่อยสิ
ร้องเพลงไหนแล้วครับทีนี้
ร้องอ้อน
เพลงของวงเราก็ได้เพลงของวงเราก็ได้
น้ำตาน้ำสิงที่บางลาร้องกันเลยลูก
มือถือไม่แต่หัวใจมันเปื้อนน้ำตา ออกลีลาลำซิ่งให้แฟนชอบใจหน้าเวทีอยู่แถวลำโพงข้างซ้ายผู้สาวแฟนอายยืนเบียดผู้เบาห่าวใส่เสียงกลอง
อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแฟนคลับไปยืนอยู่แต่ลำโพงข้างซ้าย
นะแล้วเขาบอกว่าขึ้นเวทีวันเดียวนะดังชั่วข้ามคืนเลยพี่เต้น
ใช่ไหมสังเกตแต่ละคนนะเวลาพูดคุยคุยไม่เก่งแต่อย่าให้แบบ
อย่าได้
เสียงออกมาอย่าให้ร้องออกมาโหเสียงดีทุกคนเลยนะอ่ะพี่นกแล้วกันอยากบอกอะไรถึงแม่ๆที่ติดตามมาให้กำลังใจเอาวันนี้ก่อนเนี่ยโอ้โหตามมาเนี่ยมารอตั้งแต่
นกก็อยากบอกว่ากราบขอบพระคุณมากๆนะครับทุกความรักความเมตตาที่มอบให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยดีเสมอมาจนถึงฤดูกาลปีที่4นะครับก็อยากฝากผลงานกับแฟนๆด้วยนะครับกับฤดูกาลนี้นะครับทุ่มเททั้งกายทั้งใจแล้วก็ งบประมาณเงินทุนเยอะมากๆครับเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้ถูกใจแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับถือว่าเป็นของขวัญปีที่4ให้กับแฟนๆแล้วกันนะครับผม
แล้วสังเกตไหมชมพู่พี่เบนก็คือตอนนี้ที่พวงมาลัยเนี่ยเขามีแปะชื่อเจ้าภาพแต่ไม่รู้ของใครเนี่ยจากแม่เดือนแม่แล้วก็ต้องติดเบอร์ติด
แม่ไก่ค่ะ
แม่ไก่แม่เดือน
ของเรามาไหมแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางของเรามาไหม
มาไหมแม่ติ๋มมาไหมแม่ติ๋มเชียงใหม่
ไม่มา
ไม่มาวันนี้ติดธุระสิ
อยากฟังเสียงสาวหล่อสักหน่อยได้ไหมล่ะ
สักหน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่ครบ
อย่าหาว่าลำเอียง เพราะเนาะ
ยัง
คุณชมพู่
ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาบอนให้แฟนเมตตา หนูแพรวธิดาลูกสาวชาวนาอำเภอชัยวาน แค่นี้ก็ได้ค่ะ
เพลินมากเพลินมาก
พี่เต้น
ถึงอำเภอ
เต้นกำลังตาลอยเลย
ใช่นี่สังเกต นี่อยู่ก็มีสั่นๆกันนะ
อยากรู้ว่าซีซั่นนี้โชว์เปิดโชว์ไม่ได้มีความพิเศษของโชว์ของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มีวัฒนธรรมอีสานครับนั่นคือบุญเดือนสี่หรือว่าบ้านนกเอิญว่าบุญพเวทแห่พเวท
บุญพเวท
บุญเดือนสี่ครับใช่ครับเป็นวัฒนธรรมอีสานที่แฟนๆไม่ได้เห็นบนเวทีหมอลำคณะไหนมานานมากๆแล้วครับแต่ว่าเสียงวิหกนำมาประยุกต์นะครับผมเป็นวัฒนธรรมนะครับให้แฟนๆได้ชมให้ลูกให้หลานให้คนอีสานที่ไม่ได้กลับบ้านคนที่อยู่เมืองนอกกรุงเทพถ้าได้ดูโชว์นี้คือน้ำตาไหลแน่ๆ
คิดถึงบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้คือคนที่เป็นแบบนักร้องนำหรือว่าตัวเขาเรียกตัวหลักในเสียงวิหคเนี่ยมีกี่ชีวิตแล้วคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับตัวหลักๆก็มีน้องแพรวนะครับมีลูกสาวน้องอายแฟนคลับตอนนี้ก็กำลังติดตามเยอะนะครับแล้วก็มีพระเอกอีกหลายๆท่านนะครับที่น่าติดตามแล้วก็มีน้องโดนนี่แหละครับที่มาใหม่ใช่ครับ
น้องโดนอ้อนแม่ยกหน่อยสิลูก ขอไม้หน่อยจ้า
หลาบอกอีสานกันเลยได้ล่ะ
ว้าวโลด
ว้าวโลด
ครับกาขอขอบคุณนะครับแม่ๆนะครับ FC สุขุสุคนนะครับผม ว่าจะเป็นทางรับชมอยู่ตอนนี้หรือว่าพี่ๆแม่ๆนะครับผมดี ให้กำลังใจนะครับผม โอ้ยผมแม่งตื่นเต้น
สงสัยบทนัดใช้ปากว่าว
ครับ
ต้องใช้ใจว่าว
สู้
เดี๋ยวนี่คุณปากว่ามือถึงไปไหม
ไม่ใช่ปอบน้อง น้องตื่นเต้นนี่ลูกสองแล้วอย่าไปคิดอะไรมากกับหนู ชื่นชมนะก็อ้อนแฟนคลับ จบยังลูก
ยัง
เมื่อกี้อ้อนจบยังยังเลย
ยัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนเลยนะครับขอบคุณที่คอยให้กำลังใจนะครับผมกำลังใจที่ดีเสมอมานะครับผม
ครับผม นอกจากคอนเสิร์ตหรือว่างานที่ไปเปิดวิกให้พวกเราได้ชมกันแล้วช่องทางอื่นๆที่พวกเราติดตาม
ก็มีทางแฟนเพจครับหมอลำเสียงวิหคแฟนเพจแล้วก็เพจนกพงศกรแฟนเพจติดตามเพจน้องๆหลายๆคนได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือติดตามเพจหลักเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็มีรถแห่นะครับจะเปิด จะเปิดวงรถแห่วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้
โอ้
ใช่ครับเป็นวงรถแห่เป็นรถแห่คอนเสิร์ตเป็นเวทีได้ด้วยครับใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกกันนะช่วงนี้ก็เข้าสู่กลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งเพิ่งรับงานมาได้5วันเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมีต่อ
ใช่ครับ ยาวเลยครับ
ยาวใช่ไหมเอาถามเอาสั้นๆเพื่อให้เห็นว่างานเยอะแค่ไหนลอยกระทงคืนเดียวกี่งาน
<laughs> ประมาณ3งานครับ
3 งานนี่
คุณ นกไม่ตอบคุณนก
เราขอประกาศตรงนี้ลอยกระทงยังไม่มีงานสักงานเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
เรายังว่างกันอยู่
นะเอาวันนี้
ไปให้กำลังใจเสียงวิหคกันได
ขอบคุ้ณคุณนกนะครับแล้วก็ชาวคณะด้วยแม่ๆด้วยนะฮะที่วันนี้มาร่วมให้กำลังใจกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับตกมันบันเทิ
ะ
ขอบคุณแม่ๆครับ
งเวลาหมดแล้ว